ไหน
อันนั้นละเหยียบคลัตช์ไป เหยียบคลัตช์มันจำ ดึงลงมา
นี่เด็
เออ แล้วฝึงปล่อย อันนี้ก่อน ทางผีเออดึงขึ้นไป เออ คันเร่งแตะๆน้ำ
โอ้ยอยาก
ค่อยๆทกคาดออกบัดนี้ ค่อยๆทกคาดออกคือจังเขาออกตัวมอไซค์
ช่วยแล้วกันค่ะเนี่ย
ถอยเบิ้งข้างล่างคุณนะ
โอ้ย
ถ้ามันแห้งก็เหยียบคาดลงไปถ้ามันเร็ว
โอ้ยย่าน
<laughs> เบิ้งเขาโฮมคุณนะเขาโฮมเลี้ยวพวกมาไล่ไป
เหยียบนิ่งนั่งวะ
เอาที่ข้ามเอาแน่
หาขึ้นหาขึ้น
กันแล้ว
<laughs> หอดบานไงวะเนาะวันนี้
ว่า
เหยียบคาดไว้
ที่ให้
เดินนะเหยียบคาดทกดันขึ้นมาเครื่อง
อันนี้
เออ แมนโอ้เจ้าเหยียบคาดวะล่ะ
เดี๋ยว
คันเร่งนะแตะพร้อมคันเร่งอ่ะคันเร่ง
บอบอ
<laughs> มันอึ
บอบอบอ
<laughs> มันบ่แห้งอะนะ
เอาเห็ดเอาเห็ดแบบแบบอันนี้ลงมาสิ ลงน้ำสิ
ดึงลงล่าง แล้วก็ดึงลงกัน
เอาน้ำ
ระหว่างกลางให้มันระหว่างกลาง บอสดึงให้ตัวทางบน
ฮะ
ฟังบนฟังบนเออ
ดึงลงมา
พอแล้ว
พ่อบอกว่า
เออ โอ้
รับเครื่องสิ โอ้ยซ้ำนี่ทำได้มาทางนี้มาเลย
<laughs> คุยหาเดี๋ยวนะ
ตะเลียนน้ำทางนี่